วันนี้มาดึกอีกแล้วนะครับ น้องแมวจรจัดมาเคาะประตูหน้าบ้านเลยนะครับ วันนี้มาเป็นตัวผู้นะครับตัวเดียว นี่ครับแผลเต็มตัวเลยนะครับเพื่อนๆแหมหลังจากออกศึกมาแล้วนะครับ ก็เหน็ดเหนื่อยนะครับ ตอนนี้ต้องการพลังงานนะครับ ต้องขอประทานโทษกับซับไตเติลด้วยนะครับ พูดไปอย่างแปลไปอย่างนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับ แมวตัวผู้ตัวนี้นะครับจะมาขออาหารบ่อยเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับ เพราะว่ากะเวลามาไม่ได้นะครับ ถ้ามาตอนไหนก็ช่วยตอนนั้นแหละครับ ก็ดูที่ตู้เย็นนะครับ ไปแงะดูตู้เย็นดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ เท่าที่มีก็จะเอามาให้เขากินนะครับ แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับก็มีปลาแมคเคเรลแล้วก็มีเนื้อบด แล้วก็มีอาหารเม็ดนะครับ เดิมๆนะครับที่เอาให้เขา แหมท่านผู้ชมดูนะครับ เนื้อตัวเนี่ยเต็มไปด้วยแผลนะครับ นี่คือแผลของนักรบจริง ๆ นะครับ ดูไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เก่งจริง ๆ นะครับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ ดูตอนเช้าท่าทางจะเดินไม่ได้นะครับ เพราะว่าเห็นขากระเพกกระเพกแล้วนะครับ เอาละครับพ่อหนุ่มใจกล้านะครับ กินให้อิ่มแล้วก็ค่อยๆไปนะ ถ้าไปไม่ได้ก็นอนกันที่นี่ก่อนที่นี่ค้างคืนได้นะ แล้วก็ถ้าตอนเช้าถ้าไปไม่ไหวก็นอนที่นี่ไปก่อนละกันนะครับ ดูท่าทางคงจะกินลำบากนะครับนี่น่าจะเจ็บเยอะเลยนะครับ เคี้ยวก็ค่อยๆเคี้ยวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าขาซ้ายนั้นดูจะได้รับบาดแผลนะครับ น่าจะสู้เขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวอีกตัวหนึ่งนั้นค่อนข้างที่จะใหญ่และก็ตัวสีเหลืองนะครับเคยเห็นอยู่นะครับ ก็นี่นะครับช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับสำหรับแมวที่ไม่มีที่จะไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงนะครับ หลาย ๆ ตัวนะครับที่อยู่แถวนี้เขาก็เดินวนไปตามบ้านต่างๆนะครับ ส่วนมากคนเขาก็จะใจดีแล้วก็ให้อาหารกินนะครับ แต่ว่าถ้าไปแล้วไม่ได้จังหวะก็ไม่ได้กินนะครับ ก็ต้องอดไปอีกมื้อหนึ่งนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับก็โชคดีนะครับที่มาเจอจังหวะพอดีเลยก็เลยได้กินนะครับ ผมว่าจะออกไปด้านนอกพอดีเลยครับ ซึ่งจะออกไปให้อาหารแมวแม่ลูกอ่อนนะครับ ที่ผมเคยถ่ายลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ รู้สึกว่าศึกจะยังไม่จบนะครับ เพื่อนๆทุกท่านยังมีแมวอีกตัวนะครับ ที่มาจ้องมองอยู่ข้างๆบ้านนะครับ ตัวสีดำนะครับคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ แหมศึกรอบบ้านเลยนะครับพ่อหนุ่มคราวนี้จะเอายังไงดีล่ะ ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ เพราะว่าเขาต้องปกป้องอาณาเขตของเขานะครับ เมื่อคืนก็ทั้งคืนเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ กัดกันตกหลังคานะครับ ดังทึ่มเลยโอ้โหผมเลยตกใจเลยครับกำลังนอนอยู่นะครับ อาหารที่กินวันนี้นะครับก็เสริมโปรตีนแบบเต็มที่เลยนะครับสำหรับนักรบนะครับ เอาละครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รักแมวที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับ